คำถามที่สองก็คือถ้า you มีวัคซีนโควิดอ่ะจะให้คนแก่หรือว่าจะให้คนอื่นนะอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อเออเศรษฐศาสตร์โลกยังไงประมาณนี้
อืม
แต่ว่าปีนี้คือสัมภาษณ์ EBA คือไม่ไม่ชิลจริงๆฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MsNamwarn Channel <laughs> มีการเรียนแบบ แล้วเดี๋ยว่
ใช
วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว เขาเรียกว่าเป็น
การสัมภาษณ์ของคณะต่างๆนั่นแหละ
สอบเข้าคณะอินเตอร์ เพราะว่าของน้องธัญญาเนี่ยติดเยอะมาก ติดทั้ง BBA จุฬา BBA ธรรมศาสตร์ EBA จุฬา
ใช่ และถ้าใครอยากปรึกษา bascii ก็มาได้เลย
ใช่ แต่เดี๋ยวคลิปวันนี้เอาเน้น BBA กับ EBA ก่อน
ใช่เอาให้รอดก่อนตอนนี้
ใช่ ว่าน้องๆจะต้องเตรียมตัวยังไง เขาถามคำถามอะไรบ้าง เพราะว่าธัญญาเพิ่งสัมภาษณ์ไปเนาะแบบ
อืม
fresh fresh มาเลยของปีนี้
จะได้รู้ว่า โหดหรือเปล่า หรือไม่โหด หรือไม่ต้องเตรียมเลยอืมเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวเราแบบชิลๆกินไปรีวิวไป
ก็สำหรับ BBA นะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย
ยากไหมยากไหม
เราต้องโชว์ confidence อะในการพูดคือยากไหมไม่ยากคือไม่ไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอก
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้มีคะแนนสัมภาษณ์ที่เยอะอย่างที่บอก เราแค่โชว์ว่าเราอะอยากเข้าจริงๆอะเหมือนเวลาเราสัมภาษณ์สัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
อืม
แต่แค่เราต้องโชว์ว่าเนี่ยเรามีภูมิฐานความรู้ที่ดี เรามีบุคลิกที่ดี เราทำการบ้านมาแล้ว เช่นแบบรู้ว่าคอร์สเขาเป็นยังไง แบบอาจจะไม่ต้องลึกขนาดนั้น แต่เราแค่แบบรู้ว่าเราสนใจ major อะไร อยากเป็นอะไรในอนาคต คณะนี้มันจะช่วยเราให้เราแบบพัฒนายังไงประมาณนี้
อืม อ่า ก็คือของปีพี่อะตอนที่พี่เตรียมตัวพี่ก็ฝึกแบบคำถามมาก่อน ก็
โอ
เหมือนเจอ้พวกคำถามอารมณ์ว่าแบบทำไมถึงอยากเข้า
ใช่
อันนี้โดนโดนตลอด
อันนั้นมีเตรียมมาก่อนก็ดีทำไมถึงอยากเข้าเพราะว่าบางคนอาจจะเจอแล้วช็อกแบบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราควรจะเตรียม <laughs> บางคนก็ไม่มีเหตุผลการเข้า
ใช่ แบบอยากเข้าเพราะว่าสนใจธุรกิจหรอหรือว่าอยากเข้าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าตอนนั้นอะเหมือนธัญญาแบบเหมือนตอบไปว่าอยากเข้าเพราะว่าเนี่ยชอบทำพวก entrepreneur อย่างเงี้ยอยากทำอยากเป็น
อื ม
Kylie Jenner อยากมีบริษัทของตัวเองประมาณนั้นเขาก็จะแบบยูนี่มี
อ่า
goal มี goal แล้ว
มีเป้าหมายแล้ว
อ่า
แล้วมีอะไรอีกนะแบบนอกจากเรื่องคำถามอยากเข้าเพราะอะไร
เขาก็จะถามพวก major อะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากเข้าอย่างเช่นเราก็อยากสนใจ
อืม
Marketing Finance ต่างๆ นานา แล้วเขาก็อาจจะถามเราเรื่องแบบ hobby เพราะว่าอย่างที่บอกคือสัมภาษณ์ BBA มันมันชิลมันแค่ดูของดูว่าบุคลิกเราเป็นยังไงเราพูดภาษาอังกฤษเป็นยังไง ก็แบบเหมือนถ้าเป็น
อืม
hobby เราก็พยายามพูดถึง hobby ที่มันค่อนข้างเออเกี่ยวข้องกับการที่มาเรียนอย่างเช่นของเราอะเล่นเปียโนเล่นเปียโนไวโอลินมันช่วยทำให้เรา concentrate ก็พยายามเอาทุกอย่างมาลิงก์ด้วยกันใช่
อ่ หรืออย่างของพี่พูดถึงแบบกิจกรรมได้ไหมแบบว่าตอนนั้นอะกิจกรรมที่เคยทำตอนมัธยมเคยขายของเคยทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ ถ้าใครมีแล้วก็สมมติว่าถ้าตัวเองเอา port มาก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้ลากเข้า port เขาจะได้ไม่ถามอะไรแบบยากๆแบบมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เราควรจะไกด์เขาอย่างฉลาด
ขอแบบ list คำถามคร่าวๆที่เจออย่างของพี่ถามด้วยนะว่าแบบเรียนธุรกิจคุณได้ติดตามข่าวสารธุรกิจอะไรบ้างลองเล่าสักข่าวให้ฟังได้ไหม
เตรียมไปก็ดีแต่ว่านี่ส่วนตัวคือไม่เจอไม่เจอเลยใช่ก็คือเป็นคนโชคดีแต่ว่าทางที่ดีอะถ้าไม่อยากเจอไอ้คำถามพวกเนี้ยหนึ่งคือพยายามลากเข้า
อ๋อไม่เจอ
port สองก็คือเวลาเขาถามอะไรอะเราพูดยาวๆเขาจะแบบอีนี่พูดยาวเสียเวลาอะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าเราต้องแบบเมาส์แล้วแบบพอเราเมาส์อะเราเหมือนเมาส์กับเพื่อนอะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะก็ต้องลองไปฝึกดู
อืม
แล้วพอเราเมาส์หัวข้อนี้เสร็จแล้วเราก็พยายามจะแบบเอนไปหา port อย่างเช่นเรามีอะไรสักอย่างที่แบบน่าสนใจเราเคยทำแข่งขันนู่นนี่นั่นอะแล้วก็แบบว่า
ใช่ใช่
do you wanna hear this หรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาสน้อยมากเลยที่เขาจะพูดว่าไม่อยากฟัง
อืม
ใช่สำหรับน้องๆที่อยากเข้าธรรมศาสตร์อะมันจะมีตัว essay มาต้องจะบอกว่า essay อะถ้าใครทำ ไอ เอล writing ได้อะก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่า essay มันไม่ได้วัดอะไรขนาดมันแค่วัดแบบไอเดียของ you แค่ you เขียนได้แล้วก็เขียนตามเวลาที่เขากำหนดให้อะมันก็แบบโอเคแล้วแต่ว่าเอาง่ายๆ ไม่อยากให้น้องๆเทอะไรเลย อย่างเช่นเทสามแบบว่าพี่พูดว่ามันง่ายมันชิลอะไม่ต้องไปเทคือ
อืม
เราตั้งใจทำดีกว่าเขาจะได้เห็นว่าเราอะตั้งใจ
เต็มที่
เพราะว่าเผื่อทุกคนตั้งใจหมดเลยเขาอาจจะเลือกคนอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เราใช่ไหม ตั้งใจตั้งต้องตั้งใจน้อง
มีคำถามไหนที่แบบไม่ได้เตรียมตัวไปแล้วแบบช็อกแล้วเจออันนี้ป่ะ
ก็อย่างที่บอกก็คือแบบ marketing ภาคไทยมันต่างกันกับภาคอินเตอร์แต่เราก็แบบแผลมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
อ๋อ อืม
และก็พยายามเหมือน elaborate หัวข้อเราเยอะๆ อย่างเช่นเขาถามว่าถ้าเราอยาก concentrate หรือว่าได้คะแนน เซต ที่สูงนั้นอะเราต้องทำยังไงอะคือ
อืม
เหมือนบางทีเขาก็เหมือนชิลๆเหมือนกันมาพูดแชร์ประสบการณ์กับอาจารย์ เราแบบต้องจริงใจนะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราอาจจะโกหกอะไรเงี้ยคะแนน เออมันจะดูไม่ค่อย natural ธรรมชาติประมาณนั้นมากเท่าไหร่
อืม จริงพี่ว่าการสัมภาษณ์ที่ดีอ่ะก็คือหนึ่งเตรียมตัวไปก่อนเพราะว่ามันทำให้เราแบบมีความพร้อมแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ตอบเป็นธรรมชาติคือกรรมการเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะส่วนใหญ่เขาก็ดูออกว่าไหนเราโกหกแล้วก็อาจจะแบบเลิกลักหรือคิดก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราแบบพยายามพูดสิ่งที่มันเป็นความจริงแต่ก็เอาด้านดีๆมาพูดให้มันแบบเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราสมัครเข้าไปเรียนได้ก็ดีมาก
ใช่ ใช่ก็
อืม
ไม่อยากให้น้องๆเทอ่ะเพราะอย่างเช่นคือธรรมศาสตร์ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่
อืม
อย่างน้อยมันก็มีห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วก็ควรทำให้ดี
แล้วอย่าง EBA ล่ะแตกต่างกันไหม
EBA เขาก็อาจจะมี เหมือนเขาอยากให้เรามี mindset ที่แบบว่าเคลียร์จริงๆ ว่าทำไม you choose EBA ไม่ได้ไป BBA เพราะว่าคณะอย่างเงี้ยมันใกล้กันมากสายงานมั่นแบบมันชนกันอะเออแล้วทำไมไม่ไปอันเนี้ยเราจะไปตอบตรงๆ
อืม ใช
ก็ไม่ได้ไง เราต้องตอบแบบ academic หน่อยว่าแบบทำไมประมาณนี้แบบอาจจะชอบ
อืม
feel macro perspective ประมาณนั้นอยากมีมุมมองที่แบบกว้างขึ้นของโลกหรืออาจจะไม่ไม่ได้อยากทำธุรกิจย่อมๆหรืออาจจะทำแบบอาจจะทำแบงก์นู่นนี่นั่นก็พูดให้เขาฟังไปเลย แต่ว่า main หลักๆก็คือ express opinion ให้มันเคลียร์ว่าเราอยากได้ที่นี่ แล้วก็มั่นใจ EBA ก็ EBA ก็ชิลแต่ว่าด้วยคะแนนที่เปอร์เซ็นต์สัมภาษณ์มันเยอะขึ้นอะแนะนำว่าน้องๆที่อยากเข้า EBA ต้องเตรียมตัวเยอะหน่อย เพราะว่าปีก่อนๆก็อาจจะชิลเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้เหมือนแบบเปอร์เซ็นต์สัมภาษณ์ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่เยอะแบบเยอะมาก
โอ้ หนักอยู่
ฉะนั้นได้คะแนนสูงอย่างเดียวไม่พอก็ต้องเตรียมสัมภาษณ์ด้วย อย่าลืมอย่าลื
มีเห็นตอนนั้นธัญญาพูดแบบสี่คำถามที่เขาถามใน
ม
EBA มีอะไรบ้างนะที่เล่าในห้องตอนนั้น
อืมเราสอบเป็นคลิปวิดีโออ่ะเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีโควิดอยู่ แล้วสี่คำถามที่เขาถามอ่ะมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากปีอื่น
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ถามกับซูมใช่ไหมเขาให้เราอัดวิดีโอ
อืม
ห้า นาทีมาแบบตอบคำถามพวกนั้นอ่ะ แล้วเขาก็จะส่งเมลมาให้มีสี่คำถาม ซึ่งคำถามแรกก็คือทำไมพวกเราต้องเลือก you เข้ามาในคณะ ซึ่งอันเนี้ย ทุกคนก็คงต้องเตรียมตัวมาแล้วอะทำไมหนึ่ง hard working หรือว่าแบบเป็นคนที่ขยันเข้ากับคนอื่นเก่ง อะไรประมาณเนี้ย list มาให้หมด
ใช่
คำถามที่สองก็คือถ้า you มีวัคซีนโควิดอะจะให้คนแก่หรือว่าจะให้คนอื่นแล้วอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อเออเศรษฐศาสตร์โลกยังไงประมาณนี้
อืม
และคำถามที่สามก็คือทำไมนักเศรษฐศาสตร์ predict อะไรแล้วมันไม่เคยตรงเลย
อืม
อืม อืม ยาก <laughs> เขา
เป็นคำ
เขาให้ range เวลามาด้วยนะแบบเก้าโมงเขาส่งคำถามมาให้เก้าโมงสามสิบห้า
อื ม
you ต้องส่งคลิปวิดีโอห้านาทีอันนั้น
โอ้มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
โหดเหมือนกัน คำถามที่สี่ก็คือเหตุการณ์ตอนเด็กๆอ่ะมัน shape you ยังไงให้ you อยากเข้า EBA แล้วมันจะต่อยอดยังไงในอนาคตอ่ะถือว่าค่อนข้างโหดและอันเนี้ยถ้ามันเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ยเราก็พยายามจะแถแล้วก็พยายามเหมือนเวลาพูดภาษาอังกฤษก็พยายามทำให้เราดูแน่ชัดว่าเราอยากเข้าคณะนี้จริงๆ
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้คือสัมภาษณ์ EBA คือไม่ไม่ชิลจริงๆ ปกติปีอื่นที่ฟังพี่ๆคนอื่นมา คือมันก็โอเคแต่อันเนี้ยคือ
ดูต้องต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์มาหน่อยระดับหนึ่ง
แปลกหน่อย ใช่ ต้องมี
อืม
คือมันมันอาจจะไม่ต้องลึกอะไรขนาดนั้นไปเรียนคอร์สเศรษฐศาสตร์เพื่อการสัมภาษณ์เลย แต่ว่า
แค่หาข้อมูลในเน็ต
ใช่
ถามรุ่นพี่เตรียมไว้ก่อน
ถามรุ่นพี่ว่า main idea ของการเข้าเศรษฐศาสตร์คืออะไร ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่ามองในแบบ
อืม
big picture ประมาณนี้ แล้วแล้วก็ดูว่าคอร์สไหนที่เราอยากเรียนจริงๆเผื่อในอนาคตมันอาจจะมีถามก็ได้
อืม แล้วถ้าใครอยากถามเพิ่มเติมกับพี่ธัญญาเดี๋ยวแบบทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ตรงนี้ก็ทัก ไปถามได้เลย
Call me maybe Inbox เลย
แล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพวกเราแบบไปกินข้าวให้หมดดีกว่า
ก่อนพวกเราต้องกินต่อแล้วหิวมากอร่อยมากบอกเลยร้านอะไรนะร้านแกรม
ร้านร้านแกรมอันนี้คือแบบธัญญาแนะนำมา
Cafe and Pancakes อ้วนแน่แต่อร่อย
มีความสุขมากแบบกินแบบอร่อยจริง
ไม่ไม่มีใครแคร์หรอกอ้วนกินไปเถอะ
นี่นี่ไม่อ้วนแล้วเหรอพี่ว่า
จริง
โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
อ่า กด
ไลค์
like
subscribe
subscribe
แล้วก็
share กดกระดิ่งกิ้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 ง
จะได้มาเจอกันบ่อยๆ
อายมากบอกเลยมีคนอื่นดูอยู่ด้วย
ได้แล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะ
Below Bye.